โอ้โหที่นี่ที่ไหนเนี่ย
โอ้โห
โอเค กดวิ่งได้มี stamina บอก มีไฟฉายด้วย เดฮ่าฮ่า
ใช่กดไง เฮ้ยมีกล้องด้วยเหรอเฮ้ยต่อยยังไงอะ
เฮีย เฮีย
อ้าวกูเป็นแล้วไง
ไม่ไปแล้วมาดิ
นี่โดนกูถ่ายไปดี
เอ้าทำไมมันภาพขึ้นมาด้วยอ่ะ
กูถ่ายหลักฐานทำร้ายกู
นี่ไม่พูดเท่าทำเพลงแล้วกดสตาร์ทเลยวู้
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
ลวกกันมาอย่างนี้เลยเหรอ
Backroom เฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวพอแบบว่ามีตัวอะไรมาใช่ปะกูอย่างนี้เลยปะ
กูก็เสิร์ฟเลยอ่ะ
แบบกูช่วยมึงเต็มที่อะแบบให้มึงหนีอะ
เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร
ไม่มีมึงคิดไปเองเสียงกูต่อยมึงนี่แหละ
มึงหยุดเตะกูดิไอ้เหี้ย
<laughs> สนุกอะ <laughs> ชอบอะ
ไม่มีลูกศรด้วยอ่ะ
ไปดิตามลูกศรไปเว้ย วู้ เตะกูทำไมอะไม่มีภารกิจเว้ยภารกิจ
มีภารกิจด้วยเหรอ
เออเนี่ยเห็นปะ ทำอะไรอะ เอาโง่ถ่ายรูปแม่งเลย
เหมือนจะเป็นรหัสอะไรสักอย่างไหม
เป็นไปได้
เนี่ยรหัส4ตัวเนี่ย
เราต้องไปหารหัสหรือเปล่า
เนี่ยรหัส4ตัวเนี่ย แล้วอันนี้คืออะไรอะ New Object ว่ะ เฮ้ย
อ้าว อันนี้คือเปิดรหัสยัง
ทำไมคลิกซ้ายมันต้องเป็นเตะด้วยวะไอ้เหี้ยกูเริ่มชักรำคาญแล้วไอ้ชิบหาย
แล้วมัน <laughs> อีซ้ายนิดหน่อยแม่งเอาแล้วแม่ง ไม่ใช่ต่อยอย่างเดียวเลย
แล้วทำไงทีเนี้ย
ออกไงทางอื่นดีกว่าเฮ้ยมันมืดยังอะ
เปิดไฟฉายยังไงอะ
คือว่า โอ้อะไรใครร้อง
เสียงเหมือนสควิดเวิร์ดเลยอะ
อุ้ยไอ้
โอ้
มีไฟฉายแล้ว
ไม่ช่วยหาเลย
ยังดีกว่าเมื่อกี้นะเว้ยตอนนี้ตอนที่มีไฟฉายแม่งอย่างมืดอะ
กูอยาก
อุ้ยอะไรอะ
มีห้องอีกห้องด้วยอะ
เอาเปิดดิ เฮ้ยภารกิจอีกแล้วเว้ย
แล้วเกมนี้มันคืออะไรอ่ะอ้าวไอ้เหี้ยกูจะ interact กับหน้าจอแม่งเป็นเตะอีก รูปหัวกะโหลก4อัน
เอ้ยกูเห็นอะไรลืมเด่นตรงเนี้ย เอ้า หาย
น่าจะเป็นห้องเดิมป่ะเพื่อน
อ๋อเหรอ
เออ
ไปเลยไปที่อื่น
แล้วนี่
เราต้องหาอะไร
ที่นี่ที่ไหนอ่ะ
วิ่งกดน้ำเว้ย กด E เพื่อเก็บ อ้าวกูมีน้ำกินแล้วไง
เชียวดก้าป่ะเนี่ย
เออกูไม่หิวน้ำตายแล้วเว้ยเฮ้ยกูเจอน้ำอีกแล้วเว้ย
เฮ้ยอย่าทิ้งกูดิ
เออ กูลืมไปว่ามันเปิดไฟฉายนานแล้ว แบตมันหมด
ใช่ใช่ใช่
ไอ้มึงเอานี่ไปด้วยมึงเอานี่ไปด้วยนี่นี่นี่
กินได้ไหม
ได้ดิ
โอ้กินเพิ่ม sanity ไอ้เชี่ยให้แบตเตอรี่กูมาเหมือนห้องเดิมเลยอะตรงเนี้ย
จริงเหรอกินด้วยดิ ใช่เหรอตรงเนี้ย
เนี่ยเราเดินมาตรงนี้
เออ ห้องเดิมจริงอ๋อกด E เพื่อ interact
ไฟดับไปแล้วอะ
รหัส 4ตัว เราต้องหาโค้ด4ตัวนี้เว้ยให้มันเป็นตัวเลขอะ ที่ไหนอะเนี่ย ตอนนี้แบตไฟฉายกูจะหมดแล้วอะ
น่ากลัว
มันไม่มีอะไรหรอกเว้ย มึงแค่คิดเองมันมีอะไร
จริงเหรอ
เออ
นี่กูกลับมาที่เดิมมันเฮ้ยกูกลับมาที่เดิมอีกแล้วเออ
นี่ไง backroom ไงเฮ้ยทีวีแม่งเยอะจังวะ
เอ้ามีแบตเตอรี่ด้วยเหรอ
เอ้ยมีหัวกะโหลกด้วยวะ
เฮ้ย
แผ่นดิสด้วย แผ่นดิสไปทำอะไรวะ
เฮ้ย object update
ไอ้ objective update ไฟล์ VHS เฮ้ยเหมือนเราจะต้องหาไอ้นั่น เทปอะ
<laughs> แม่งเป็นสถานที่ที่กูรู้สึกว่าแม่งไม่ควรมาเลยอะ
ไม่ดีอยู่ไหนวะเฮ้ย
<laughs> เตะเลยเตะเลยเตะเลยวิ่งหนีเลย
อย่าหยุดอย่าหยุด
เฮ้ย
<laughs> อย่าหยุด <laughs> กูจะตามทันนะไอ้
เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ย ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเว้ย ห้องแคบขนาดนี้มันมาไม่ได้หรอกเว้ย
เออตัวมันใหญ่ก็หล่นลงไปในหลุมละ
เออ
เดี๋ยวกูเนี่ยจะโดดลงไปในหลุมเองถ้ามันมีตัวอะไรออกมาอันนี้กูเปิดไฟฉายได้ยังเนี่ย
ไม่ต้องโดดกูทำเอง ยังเปิดเราอยู่ที่แคบขนาดนี้เปิดทำไมฮะ เปิด
เฮ้ยกูไปแล้วไอ้เหี้ย
เหี้ย
ปิด มึงจะหยิบกูลงมาทำเหี้ยเราเฮ้ยอ้าว
มึงอยู่ไหนอะ
ไม่รู้อะ
ไม่มีโดรนด้วยเหรอ
เออทำไมมีโดนอ่ะอ้าวมึง
ขับโดรนยังไงอะ
เอง
ขอบคุณครับสวัสดีครับ เข้ามาใกล้ดิเอาโดรนมาใกล้ดิ เตะแม่ง <laughs>
เหี้ยโดนมึงยังเตะเลยเหรอ
เตียนโดนอะ
มึงไม่ชอบใจอะไรกูปะ
เออกูเตะหมดอะ มึงขึ้นมาดิมึง อ๋อมึงตายเหรอตอนเนี้ย
น่าจะใช่นะหรือจะเดินไง แล้วมึงโดนลงไปทำหาอะไรเลยเหี้ย
ไป objective แรกคือ find and exit เว้ย
นี่คือห้องอะไรอ๋อนี่เหมือนแมปเดิมเลยปะ
อันนี้ห้องเดิม เออน่าจะแบบเดิมอยู่โอเคงั้นแสดงว่า
เอส แสดงว่าห้อง
ตรงไปนิดนึงก็จะเจอ
ใจ ตัวเอง
เฮ้ย
เอ้ยตัวอะไรอ่ะ
เจอเลย
เออกลัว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  มึงตายยังอ่ะ
ยังมันหามึงอยู่อะ
เหรอ
มันเจอกูแล้ว
<laughs> กูหนีเลยกูกลัว
มันชาวล็อกใส่กูเลย เฮ้ยเราจะแยกกันไปจริงเหรอ
นี่ผี เออนี่ไง
ห
กฎของหนังผีข้อหนึ่ง
นังผีสไตล์
<laughs> แยกกันจะได้เจอเร็วขึ้นเฮ้ยมึงเห็นหรือปะ
โอ้ยเหี้ยแดงมาเชียร์
วิ่งดิไอ้เหี้ยบอยไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ย เอล
ตายยัง
ไอ้เหี้ยมันอยู่นี่
เฮ้ยมันไม่รู้มันไม่รู้เรามันไม่รู้เรา
รู้มันรู้มึง
กูตายดิ เพื่อ โอ้โดนตบเกลียนเลย โดนตบแป๊ะเลยโดนตบดังแป๊ะเลย
มึงอย่าตามมาเฮียมันรู้เดี๋ยวมันรู้กูอยู่ไหน
ไปชุบกูดิ
มันไปยังวะ
เดี๋ยวกูดูให้
มึงไปดูมันดิ กูไม่เชื่อมึงหรอกมึงจะดูให้กูอะ
จริงกูดูให้ เฮ้ย มันไปแล้วเว้ย
ไปเฮีย
นี่คือกูตายเลยเหรอ นี่คือสภาพ
เออมึงตายแล้วเว้ย
ตัวกู ยิ้มแข็งเลย
แล้วไฟมาแล้วไงกูไม่ต้องกลัวแล้ว
เอ้ย มันไม่อยู่ตรงศพกูแล้ว
อยู่เฮีย อ้าวแม่งโดนกูหลอกโดนกูหลอก
มึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่กับมึงเนี่ย
เอาลากกูไปเลยดิ
นี่ไงถ่ายรูปไปด้วย
มึงรู้ป่าวว่าตอนเนี้ยมันหนีมึงไปแล้วอะ
หนีอะไรแดงมาเลยเนี่ย มึงหลอกกูไม่ได้หรอกนะมันมีไฟเหี้ย เฮ้ยหรือว่าเราต้องถ่ายรูปมันวะ
เออลองถ่ายรูปมาดิ นี่ไง
เฮ้ยจริงจริงจริง
ถ่ายรูปมาแล้วนี่ไง ทางตันอะเหี้ย
กูเตะเลยกูเตะกูเตะกูเตะกูตายกูเตะแม่งตายเลยกูตายไป
ทำไม่เอากล้องเหรอ
เราเป็นละ นี่กดแท็บคืออะไรมึงเห็นกูปะ
เออ
โอ้โชว์การ์ด
เฮีย เขาไม่ไรด่ะตื้อ no no zero หรอหนู อีสแคป
หนู escape คืออะไรวะมึงอยู่ไหนเนี่ย
มึงอะอยู่ไหน
G 193 Y Y 23กูเจอโค้ดแล้วเว้ย
ไฮกูเจอมันแล้วเว้ย กูโจกลอยนี่ไงกูอยู่ตรงเนี้ยหนูอีสเก็บเนี่ย
เออ หนู E S K
เฮ้ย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 เราต้องทำงานด้วยกันนะเว้ย เราบริษัทเดียวกันอะ
เออโอเคโอเค เออบริษัทเดียวกันตัว O เท่ากับ3เว้ย เฮล
มันโง่มันโง่มันไม่วิ่งไล่มึงแล้ว
จริงเหรอ
มันวิ่งไล่กูแล้ว
กูไปใส่รหัสให้เว้ย กูเป็นละ N เท่ากับ118
มัน ระวังนะมันอยู่แถวๆนั้นนะเพื่อน
กูไม่กลัวหรอกเนี่ยมึงเห็นดิปะ มีรหัสอยู่เนี่ย โอ้ fuck
โอ้แดงมาเลย
ไอ้บอลกูช่วยมึงกูช่วยมึง
<laughs> มึงจะช่วยกูทำเหี้ยอะไรอ่ะ
กูช่วยมึง ช่วยมึงหนีไง
เฮ้ย เรา พี่น้องนะเว้ยเราจะทิ้งกันได้ยังไงวะ
แต่เพื่อมึงกูทำได้เสมอแหละ
君の虜になってしまえばきっと。
กูจำได้นะว่าครั้งแรกที่กูตายกูตายเพราะอะไรอ่ะ
<laughs> มันดูดเปล่ามันมีแบบ skill ดูด
หลุมดูดหลุมดูดเนี่ยหลุมดูด
เออเราไปใส่โค้ดเร็วไอ้แม่งแคมป์อยู่ตรงนั้นน่ะเราจะใส่โค้ดยังไงวะ
เออแล้วพวกกูจะมายังไงอ่ะเนี่ย
ก็โชว์บัตรดิโชว์บัตรให้มันดูอะบอกว่า
เขาเป็นไรเด้อ
ที่นี่เป็นที่ของเจ้าหน้าที่ <laughs> ไม่ใช่คาเมนไรเดอร์ก็เราเอาไปด้วยครับ
ได้
ที่นี่ เป็นที่ของเจ้าหน้าที่
นี่ไง เดี๋ยวเข้ามานะครับผมมีบัตร มันไม่ฟังกูเลยอ่ะ
อ๋อผมได้
เอามาเอากูวิ่งกับมึงทั้งวันเนี่ย
197เท่ากับ G
118เท่ากับ N อะ
118เท่ากับ N โอเค
เข้ามานะครับผมมีบัตร
ได้สองตัวละ
แล้ว
จำเลขอื่นไม่ได้เลยที่พูดว่า30ไม่มีว่ะ
30น่ะ เนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยนี่ไง 178x เนี่ย 178x หน้าจอมันเปลี่ยนเว้ย
เออ 178x 255e 178x 255e
ต้องจดปะ
ยังจดหรอก 178x 255g e อ๋อ นี่ไง
3
n เท่ากับ o เอ้ย3เท่ากับ o
เออ
23คืออะไรอะ
เฮ้ย มึงทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยกูกด enter มันผิดไง กูเจอวิดีโอเทปอ่ะเออแล้วกูเจอแม่งด้วยตัวสุดท้ายอ่ะเหลือตัวสุดท้ายอ่ะ
VHX เยอะตกใจ
เจอเทปสองอันแล้วว่ะ
อะไรนะ
เจอเทปสองอันแล้ว
จริงเหรอ เจอมันด้วยปะ
เนี่ย
นั่นไง วิ่ง
จะถ่ายเลย
มาหล่อเลยเนี่ย
นี่บ้านเจ็ดสุดท้ายนี่ไง 23Y
เฮ้ยตัวแดงๆมาตัวแดงๆมา
เฮ้ยกูสำเร็จแล้วว่ะ
กูจูกับมันอยู่ เว้ย
กูหนีเลยกูหนีเลย
กูวิ่งกลับมาแล้วกูวิ่งกลับมาแล้วมึงอยู่ไหนอ่ะโอ้กูเจอแล้ว
ไม่บอก เฮ้ยมึงเจอได้ไงวะ
กูเก่งไงเนี่ยกูเจอเนี่ยแผลบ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 ติดอยู่เนี่ยเป็นมือหัวกะโหลกมีมือเนี่ย
เราต้องเอาไปสัมผัสมือปะ นี่ไงไม่มีอะไรสักอย่าง left มีคำว่า left อยู่ตรงนี้ปะ
เล็บยาวด้วยปะ
เฮ้ยเจอเทปเจอเทป ไอ้กู
เฮ้ยทำไมตรงนี้มันเละจังอะ ตรงนี้คือไอ้แท่นบูชาเหรอ
เออ เฮ้ยมีเทปตรงนี้ด้วยว่ะ เก็บหมดอะทงเทปอะ The end is here
บ้าดีเอ็นต้องอยู่ในนั่นไม่ใช่เหรอ
อยู่ไหนไม่รู้แต่แม่งมาแล้ว
อุ้ยนี่กูอยู่ที่ไหนเนี่ยโอ้โหมีปุ่มเฮียอะไรเนี่ย
เฮ้ย no no อะไรวะ
No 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 this is my no no square ไง
อะไรอะ
ถ้ากดวะ
มันต้องถูกสักรอบปะ
อุ้ย อันนี้มีจอด้วยอ่ะเดี๋ยวเพิ่งนะเพื่อน สีแดงเหรอ
แดง เออกดดิ
เงียบไปแล้วอ่ะมึงกดสีแดงดิไปกดสีแดงตรงนู้นอ่ะ
อ่ะกดสีแดง
กด ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเอาใหม่
เทียไหมอะ
กด
แดง
อ่ะกูกดสีแดง
ไม่ถูก
อ่ะเดี๋ยวกูลองกดก่อนแล้วกันนะอ่ะกูกดแล้วมันจะเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวแต่มึงอย่าเพิ่งกดนะ
เออมึงกดเอฟเฟกต์ก่อน
กูพร้อมขยับตัวตลอดเวลาแล้วต้อง active อ่ะ เอ้า
อ้าวเสร็จแล้วหรือแล้วข้างนอกแม่งมีไปเพื่ออะไรวะ
ทำไมเก็บไม่ได้
กด E กด E
โอ้มันใกล้ไม่พอ
เฮ้ย ไอ้บอมดูนี่
อะไรวะ เฮ
โยี
ย
เออ
เอ๊ะ
โย เฮ้ย อ๋อนึกว่า
เอ้ย
ของจริงนะ
ของจริงว่ะ
เอ้ยมีตัวอะไรไม่รู้
ฮะ
What the fuck ไม่มีสองตัว มันมีตัวหนึ่งที่มันแบบมันเข้าหลังกูอะ แล้วกูแบบเหมือนโดนชนล้มเลยอะ ต้องชนะมันให้ได้นะเว้ย ความหวังสุดท้ายของหมู่บ้าน เฮ้ยตัวอะไรตัวมันยังใหญ่เลย
stamina กูหมด
อ้าว
สวัสดีครับ
stamina กูหมดแล
กินได้หมด ก็โดน้ดิ
วไอ้เหี้ย
กูรอดมาอยู่กูรอดมาอยู่ รอดมาหามึงอะ
เฮ้ย stamina หมดแล้วมีวอดก้ากินไป
อะโดนโอ้ มันไปแล้วมันไปแล้ว
เท่นะ มึงยืนแอคสาวอยู่เหรอ มึงแม่งโคตรเท่เลยอ่ะไอ้เหี้ย อ๋อสวัสดีครับ
กูแบบ
ไม่ทราบว่าทำอะไรอยู่เหรอครับ
กำลังรอคนอะ
เฮีย
นั่งรอคน
แล้วมึงโดนที่อะไรตายเนี่ย
โดนไอ้หนุ่มชาร์จเร็วอะ ไอ้หนุ่มวิ่งเร็วชาร์จกู
เฮีย
อ้าวกูล้มเลย
โอ้ค่อยๆนั่งโอ้โหสุดหล่อ สุดหล่อค่อยๆนั่ง
เดินตามกูมา ข้างหลังมึงอะ กูจะพาออกอีกไหม
กลัวแมงมัวเชื่อไหมทุกคน
ไม่มั่วนี่ไงเห็นไหม ทางออกเห็นปะมีเทปเอ้ยมีรูปภาพที่มึงถ่ายไว้ถึง2รูป
ก็ทางที่กูเดินมาดิ บอกแล้วแมงมั่วทุกคน
เออมึงวิ่งไปสุดทางเลย ก็เลี้ยวขวามา นี่เห็นปะ มึงก็มาถึงห้องโซลาร์เซลล์แล้วแสงโซน่าเนี่ย
อ่ะกูเลี้ยวขวามา เฮ้ยเฮียกูก็ว่าเสียงอะไร
ตายได้ยังไงวะ
กูว่าเราไปหางานอื่นที่มันได้ค่าจ้างดีๆแล้วก็รวยกว่านี้เหรอวะ
ขอลาออก ขอลาออก
กูขอลาออกไปแล้วบาย